TopMent Thailand สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดจะพาทุกคนออกไปนอกการท่องเที่ยวกันสักหน่อยนะคะ แอดจะพาทุกคนไปฟังความประทับใจที่ชาวโลกพากันยกย่องชื่นชมผู้ชายไทยคนหนึ่ง ซึ่งเขาคนนั้นก็คือ คุณต๊อบ อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา และแอดก็เชื่อว่าเรื่องราวต่อไปนี้ หลายๆ คนน่าจะได้ยินได้ฟังมาจากช่องอื่นบ้างแล้ว แต่แอดเองก็อดใจไม่ได้ที่จะหยิบยกมาทำเอาไว้ในช่อง TopMent Thailand ด้วย โดยเรื่องราวดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องของความประทับใจในวงการฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งคุณต๊อบ อัยยวัฒน์ก็เป็นเจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อยู่ที่นั่นด้วย โดยความประทับใจนั้นเกิดขึ้นที่สนาม King Power Stadium สนามเหย้าของเลสเตอร์ซิตี้ ในเกมที่เลสเตอร์เปิดบ้านชนะเรนเดอร์ได้ถึง สี่หนึ่ง ในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟนัดแรก เมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์ต้นเรื่องก็คือ มีเจ้าหนูคนหนึ่งที่เข้าไปชมการแข่งขัน ได้ทำป้ายเพื่อมาขอเสื้อจากนักเตะเลสเตอร์ เพื่อมาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเอง โดยในป้ายมีข้อความประมาณว่า วันนี้เป็นวันเกิดของผม ผมขอเสื้อของคุณได้ไหม แต่ทว่านักเตะของเลสเตอร์น่าจะมองไม่เห็น ทำให้เจ้าหนูคนนี้ต้องอดได้เสื้อตามที่เขาต้องการ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบอยู่แค่นั้น เนื่องจากยังมีผู้ชายไทยดีๆคนหนึ่งที่ชื่อต๊อบได้รับรู้เรื่องนี้ด้วย และคุณต๊อบก็ได้ทำให้เจ้าหนูคนนั้น ได้มีวันเกิดที่เขาจะต้องจดจำไปตลอดชีวิต ซึ่งเรื่องนี้ถูกเผยแพร่สู่โลกออนไลน์ โดยผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งที่ชื่อว่าแซม ซึ่งเขาได้ทวิตข้อความพร้อมกับภาพประกอบเอาไว้ว่า หลานชายของผมไปดูเกมเลสเตอร์เมื่อคืน ซึ่งตรงกับวันเกิดของเขาพอดี เขาไปพร้อมกับป้ายโฮมเมดแบบบ้านๆด้วยความหวังว่าเขาจะได้เสื้อจากนักเตะสักคน แต่น่าเศร้าที่เขาไม่ได้มันมา แต่หลังจบเกมเจ้านายมาหาเขาด้วยตัวเอง คุณต๊อบพาเขาเดินไปรอบๆ fan store เป็นการส่วนตัว และไม่ถือตัวเลย เพื่อให้เขาได้เลือกเสื้อที่เขาอยากได้ นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกกันว่าตำนาน ขอบคุณจากใจ ซึ่งหลังจากที่คุณแซมได้ทวิตข้อความนี้ออกไป ก็ได้มีคนเข้าไปร่วมกันอวยพรวันเกิดให้กับเจ้าหนูโคดี้ หลานชายของเขาอย่างมากมาย และแซมก็ได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยว่า ขอบคุณทุกคนสำหรับข้อความดีๆ และคำอวยพรวันเกิดสำหรับโคดี้ ตอนนี้เขาดีใจมากกับของขวัญที่เขาได้รับจากคุณต๊อบ เขาหยุดพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลย ซึ่งตอนนี้ผมคาดว่าหลานของผมน่าจะล่องลอยไปถึงดวงจันทร์แล้วมั้ง และจนถึงตอนนี้ก็มีชาวเน็ตเข้าไปกดไลค์ให้กับทวิตดังกล่าวแล้วมากกว่า เจ็ดพัน ไลค์ และมีการรีทวิตไปแล้วมากกว่า เก้าร้อย ครั้ง โดยทุกคนต่างมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันคือ ชื่นชมคุณต๊อบ คุณต๊อบเหมาะสมกับการเป็นประธานสโมสรที่ยอดเยี่ยมที่สุดในวงการลูกหนัง และเขาก็เดินตามรอยผู้เป็นพ่ออย่างคุณวิชัยศรีวัฒนประภาได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย เรามาลองฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งที่คุณต๊อบได้ทำเอาไว้กันบ้างนะคะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ว้าว จะมีสักกี่สโมสรที่มีเรื่องดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ ถ้ามีก็คงไม่มากนัก พวกเราคือเลสเตอร์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่มันเป็นการกระทำของคนอีกคลาสหนึ่งเลยนะ และเจ้าหนูคนนั้นจะต้องจดจำมันตลอดไป สุดยอดมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเราโชคดีแค่ไหนที่มีเจ้าของสโมสรที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ใช่ เขาคือเจ้าของสโมสรที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ นั่นคือความแตกต่างระหว่างเจ้าของสโมสรเลสเตอร์กับสโมสรอื่นๆ ที่น่าจะใหญ่กว่านี้ เจ้าของสโมสรใส่ใจสโมสร ใส่ใจเมือง และแฟนบอล คุณต๊อบแสดงให้เราได้เห็นว่าเขาคือสุดยอดลูกผู้ชายตัวจริง ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคือแบบอย่างที่ดี มันแสดงให้เห็นถึงความใจกว้างของตระกูลศรีวัฒนประภา ขอให้พระเจ้าคุ้มครองพวกคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณต๊อบเป็นเจ้าของสโมสรที่น่าทึ่ง และเป็นเจ้านายที่น่าภาคภูมิใจมาก ความเอื้ออาทรของครอบครัวนี้ไม่เป็นสองรองใคร ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเรามีเจ้าของสโมสรที่ดีที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันไม่เคยพบผู้ชายคนนี้ แต่ฉันคิดว่าฉันรักเขา มันช่างเป็นความทรงจำที่น่ารักสำหรับเจ้าหนูน้อยคนนั้นจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันไม่เชื่อว่าเจ้าของสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกจะทำในสิ่งเดียวกันนี้ คุณต๊อบรู้ดีว่าการแสดงออกแบบนี้จะทำให้แฟนบอลกลายมาเป็นแฟนตัวยงของสโมสร และจะสนับสนุนสโมสรไปตลอดชีวิต คุณต๊อบเชื้อไม่ทิ้งแถว เขาคือลูกของพ่อของเขาจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆ บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของเลสเตอร์ และเจ้าของสโมสรของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรามีเจ้าของที่ยอดเยี่ยมและดีที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี และนี่ก็คือเหตุผลที่เรามีเจ้าของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ การกระทำของเขามีคลาสมาก คงจะไม่มีใครทำแบบนี้ได้ดีไปกว่านี้อีกแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้ น้องจะไม่มีวันลืมวันเกิดปีนี้ของเขาอย่างแน่นอน และนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างของผู้ชายที่ใจดี และแคร์ความรู้สึกของผู้อื่นอยู่เสมอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันช่างเป็นความทรงจำที่ดีจริงๆ สำหรับน้องคนนี้ เขาจะจดจำมันไปตลอดชีวิต สุขสันต์วันเกิดนะเจ้าเด็กน้อย ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันช่างเป็นการกระทำที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เจ้าของสโมสรคนอื่นๆ ควรดูเอาไว้เป็นตัวอย่าง เพียงแค่การกระทำเล็กๆ แต่เด็กน้อยจะจดจำไปตลอดชีวิต ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว น่ารักมาก ฉันอดใจไม่ได้ที่จะรักเจ้าของสโมสรคนนี้ ฉันรักในสิ่งที่เขาทำ เราโชคดีที่มีพวกเขาเป็นเจ้าของสโมสร ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันน่าเหลือเชื่อมาก และมันก็เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การจดจำตลอดไป ขอให้เจ้าหนูมีวันที่สุดพิเศษ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่เป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมมากๆ และเป็นสิ่งที่มนุษยชาติควรจะดูเอาไว้เป็นตัวอย่าง ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรารักคุณต๊อบ สุขสันต์วันเกิดนะเจ้าหลานชายของคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณต๊อบคือผู้ชายที่สง่างามมาก และผมก็คงจะไม่สามารถเรียกร้องหาเจ้าของสโมสรที่ดีไปกว่านี้ได้อีกแล้ว ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ เขาช่างเป็นตำนานอย่างแท้จริง เรามีเจ้าของสโมสรที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอยู่ที่นี่แล้ว และอาจจะดีที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และข้อมูลทั้งหมดที่แอดได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของชาวต่างชาติเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งความคิดเห็นของพวกเขานั้น ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อเมืองไทย ไม่ใช่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ ดังนั้นก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะขัดต่อความรู้สึกของเราชาวไทยไปบ้าง หรืออาจจะพูดเกินจริงไปบ้างก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องจริงจะเป็นเหมือนกับที่เขาได้แสดงความคิดเห็นออกมาหรือไม่นั้น เราคนไทยคือคนใช้คำตอบได้ชัดเจนมากที่สุด และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ